สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามารีวิวตลาดสดของตลาดเสียมเรียบนะคะ ตอนนี้ตลาดสดของเสียมเรียบนะคะ ที่เป็นบรรยากาศในการขายของก็จะเป็นปลานะคะ เป็นปลาเห็นไหมเป็นปลาเป็นไก่เยอะแยะเลย เป็นปลาเป็นไก่นะคะ โอ้โหอุ้ยปลาใหญ่มากเลย ปลากระพง จะเป็นตลาดสดนะคะ
มันมันไม่ของของชื่นมันเอาไปไม่ได้
เดินไปข้างหน้ายายเดินไปข้างหน้า
เป็นมะกล้องมันกล้องมัน ของไปจะโป้งได้น้องคนแต่สัตว์ไทยหนึ่งสามน้องตาก็แค่
เป็นปลา
จะบอกวันครั้งบอก ได้ค่ะ โอ้ อย่างนี้เราจะเอากลับบ้านได้นะเนี่ย
ได้ มีแต่เนื้อเลย
ฮะ อย่างนี้เราเอากลับบ้านได้นะ
อันนี้เรามารีวิวตลาดสดนะคะ